จบด้วยน็อกแน่นอน เขาทราย วิเคราะห์ไฟต์มวยหยุดโลก ปาเกียว versus บัวขาว กลายเป็นที่จับตามองไปทั่วโลกสำหรับมวยไฟต์พิเศษ The Match of Legend ที่สองตำนานในวงการต่อสู้ระหว่าง The Pac-Man แมนนี่ปาเกียวอดีตแชมป์โลก แปด รุ่นจะขึ้นสังเวียนพบกับบัวขาวบัญชาเมฆอดีตแชมป์ เค หนึ่ง สองสมัย โดยเรื่องนี้ได้มีแฟนๆ ไปถามความเห็นของซ้ายทะลวงไส้ เขาทรายแกเล็กซี่อดีตแชมป์โลกรุ่นจูเนียร์แบนตัมเวทของสมาคมมวยโลก ดับเบิลยู บี เอ ซึ่งเจ้าตัวได้ออกมาแสดงมุมมองถึงการชกในครั้งนี้ได้อย่างน่าสนใจ ต้องอย่าลืมว่าปาเกียวนั้นเป็นนักมวยสากลมาตั้งแต่เริ่มเขาถนัดเชิงมวยสากลเข็มขัดแชมป์โลกเพียบเคยบินไปชกที่อเมริกามาแล้วแต่บัวขาวเป็นแชมป์ เค หนึ่ง ไปได้แชมป์ถึงญี่ปุ่นเป็นมวยถนัดเตะเก่งเหมือนกันเตะดีหมัดดีแข็งแรง แต่ถ้าให้ผมวิเคราะห์ผมยังเชื่อว่าบัวขาวจะยืนได้ไม่ครบห้ายกถ้าต่อยกันโดยใช้นวมแปดออนอย่างที่ทั่วโลกสากลเขาใช้กันแต่ถ้าเปลี่ยนไปใช้นวมสิบสี่หรือสิบหกออนอาจจะยืนครบยกต้องอย่าลืมว่าปาเกียวนั้นเป็นนักมวยสากลมาตั้งแต่เริ่มเขาถนัดเชิงมวยสากลเข็มขัดแชมป์โลกเพียบเคยบินไปชกที่อเมริกามาแล้วแต่บัวขาวเป็นแชมป์ เค หนึ่ง ไปได้แชมป์ถึงญี่ปุ่นเป็นมวยถนัดเตะเก่งเหมือนกันเตะดีหมัดดีแข็งแรง แต่ถ้าให้ผมวิเคราะห์ผมยังเชื่อว่าบัวขาวจะยืนได้ไม่ครบห้ายกถ้าต่อยกันโดยใช้นวมแปดออนอย่างที่ทั่วโลกสากลเขาใช้กันแต่ถ้าเปลี่ยนไปใช้นวมสิบสี่หรือสิบหกออนอาจจะยืนครบยก